สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พศ 2566 ตามเวลาประเทศ หรือเวลา 18.30 น วันที่ 24 ตุลา ที่มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ตามเวลาท้องถิ่น คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษา หัวหน้าพรรคก้าวไกล เข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์ Time 100 Next ประจำปี 2023 ในโอกาสที่ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในร้อยผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลง ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต คุณพิธากล่าวว่า เหตุผลที่นิตยสารไทม์จัดอันดับเข้าร้อยรายชื่อ อันทรงเกียรตินี้น่าจะมาจากปรากฏการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศและทั่วโลกพากันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเป็นจำนวนมาก แสดงถึงความต้องการการเปลี่ยนแปลง แม้สุดท้ายพรรคก้าวไกลที่ได้รับชัยชนะ จะไม่ได้เป็นรัฐบาลตามเจตจำนงของคนส่วนใหญ่ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ตาม สิ่งที่ผมภูมิใจจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา ผมเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เลย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมคนเดียว มันเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักรู้ และตอบแทนกลับไปให้ประชาชนคนไทยที่เขาส่งเสียงต้องการความเปลี่ยนแปลง เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีคนไทยจากทั่วประเทศและ 90 กว่าประเทศ ถ้าผมจำไม่ผิดออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถึงแม้จะใช้เวลาน้อย ถึงแม้เว็บไซต์กกต.จะล่ม คนยังมาใช้สิทธิ์กันถล่มทลาย และคุณพิธายังบอกอีกว่า หวังว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยมีที่ยืนในเวทีโลกอีกครั้ง อย่างน้อยยังรู้สึกว่าเขาหันกลับมามองที่ประเทศไทยว่ามันก็มีการเมืองแบบนี้ ด้วยเหตุนี้การเดินทางมาสหรัฐครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การมาร่วมงานของนิตยสารไทม์แต่ยังเดินทางมาขอบคุณพี่น้องคนไทยในต่างแดนที่ช่วยกันออกมาลงคะแนนเลือกตั้งในรอบที่ผ่านมา และต้องการใช้เวลาพูดคุยสอบถาม เพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับคนไทยในต่างแดน รวมถึงการพบปะกับชาวต่างชาติที่มีศักยภาพและความสามารถในการแก้ปัญหาต่างๆ โดยคุณพิธามีกำหนดเดินทางไปวัดพุทธไทยถาวรวนาราม เพื่อเคารพสักการะ ไหว้พระ และพบปะพูดคุยกับคนไทย ในวันที่ 25 ตุลาคม เดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในหัวข้อ Moving Forward Thailand ASEAN and Beyond ในวันที่ 26 ตุลาคม และร่วมวงพูดคุย Fireside Chat with พิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะศิษย์เก่า MIT กับบรรดานักศึกษาไทยที่อยู่ในเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ในวันที่ 28 ตุลาคม 2566 และสำหรับงานกาล่านิวยอร์กในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความคึกคัก และคุณพิธาก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับเหล่าคนดังเป็นจำนวนมาก จะมีใครกันบ้าง เราไปชมกันได้เลยค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.